แก้ไขรัฐธรรมนูญพลังรัฐยื่นเข้ามาเนี่ยไม่เอาจริง โดยเฉพาะเรื่องระบบเลือกตั้ง ยื่นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดปัญหาให้คุณอ่อนแอ ให้คู่ต่อสู้ทะเลาะกัน แต่ความสามัคคีกันให้อ่อนแอ เขายื่นมาเพื่อที่จะจะบอกแก้สองใบใช่ไหมก็คือปรามพรรคร่วมปรามพรรคเล็กให้พรรคเล็กหงอพรรคเล็กเยอะขอ เอาอ่าเดี๋ยวจัดการให้ชั้นกรรมาธิการได้แต่พวกคุณต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นพรรคร่วมก็หงอพรรคเล็กต่างๆที่ ก็ สยบ นี่ทำให้ ซีกฝั่งฝ่ายค้านพรรคประชาชนแต่อ่อนแอเพื่อเขาจะได้ อยู่ต่อได้ ได้แก้ไหมใช่ไหมผมว่าได้แก้แต่จะแก้ได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งคือคำว่าได้แก้ก็หมายความได้ยื่นต้องได้ยื่นกันแล้วแล้วได้รับการบรรจุเข้าวาระแน่เราก็จะมีมาจากหลายสายหลายทางแน่ จากพรรคร่วมก็ยื่นไปพรรครัฐบาลก็ยื่นมาแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลก็ยื่นมาเพราะนั้นเนี่ย ก็ได้ยื่นแล้วก็คิดว่า แน่นอนแล้วคือยี่สิบสามตอนที่ผมได้รับการประสานภายในนะวันที่ยี่สิบสามนี้ได้พิจารณากันส่วนจะได้แก้ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ทางร่วมจริงๆก็คืออยากแก้แต่ว่าใครจะแก้มากแก้น้อยแก้ประเด็นไหนมันต่างกันใช่ไหม เพราะนั้นผมเนี่ยผมหนักใจว่าบนความหลากหลายวันนี้เนี่ยมันจะหาจุดที่มันลงตัวกันยังไง แต่ท้ายที่สุดมันก็ต้องมือมากที่สุดเพราะนั้นก็คือรัฐบาลจะเอายังไงสวจะเอายังไงนั่นแหละตรงนั้นแหละได้แก้ ผมคิดว่าอยากแก้แต่ว่า จะแก้ไม่ตรงกันแต่ว่าคำว่าอยากแก้นี่อยากแก้แต่ว่าถามว่าความมุ่งมั่นเนี่ยนะมันจะไม่สู้ฝ่ายค้านหรอกความมุ่งมั่นจะเผาแผ่วเบาๆโดยเฉพาะวันนี้ที่รัฐบาลเสนอมาเนี่ย ห้าประเด็นของพรรคพลังประชารัฐนะ ผมยังคิดว่าเขาหวังผลจริงๆแค่ประเด็นสองประเด็น นอกนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการขาย ขายเหล้าพ่วงเบียร์ปะหน้ามาโปะหน้ามาแล้วก็หลอกให้คนเขารับหลักการด้วยสุดท้ายก็จะเอาเฉพาะปลาซิวปลาสร้อยไอ้เรื่องใหญ่ๆ หลักๆที่มันกระทบกับโครงสร้างอำนาจ ผมว่าเขาไม่แก้ เรื่องของ primary vote primary vote อาจจะแก้เรื่องของสส ทำงบประมาณได้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหมจะแก้ว่าด้วยเรื่องของสมาชิกพรรคที่มันยุบหยิมอะ ต้องชำระเงินเป็น ทวีคูณจำนวนพรรคการเมืองอยู่ไปนานต้องเพิ่มเรื่อยๆอันนี้อาจจะแก้หมวดสิทธิสิทธิเสรีภาพของประชาชนอาจจะแก้แต่เรื่องใหญ่ๆเช่น เรื่องระบบเลือกตั้ง โครงสร้างของสภาเนี่ยผมว่า ไม่ใช่ผมว่าเขาอาจจะ ไม่ได้แก้อย่างที่เขียน ไม่ได้แก้อย่างที่เสนอนะเพราะฉะนั้น สรุปแล้วมันก็จะได้แบบปลาซิวปลาสร้อยนะเรื่องหลักๆเพราะฉะนั้นการเมืองหรือโครงสร้างการเมืองโฉมหน้า คนที่มามีอำนาจทางการเมืองรัฐบาลคราวหน้าก็ยังเหมือนเดิม เชื่อว่าจะมาจาก แนวเดิม เขาจะ control ให้เป็นแบบนั้น อยากได้ว่าอยากได้มากที่สุดคือ ไม่ให้สวมาเลือกนายก อันนั้นที่หนึ่งแล้วก็มันมันเกี่ยวพันกันคือข้อที่สองก็คือคนที่เขาเลือกตั้งชนะพรรคที่ได้ที่หนึ่งต้องได้เป็นรัฐบาลจะเขียนยังไงก็ตามให้ตามนี้ แต่ที่ผ่านมาเขาผิดหวังผิดหวังว่าพรรคที่ได้ที่หนึ่งทำไมไม่ได้เป็นรัฐบาล ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาคิดเปรียบเทียบกับเขาเลือกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็ที่หนึ่งได้เป็น ที่สองมันก็ไม่ได้เป็นแต่ว่าพอการเมืองใหญ่มันไม่ใช่เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เขานั่นที่สุดคือตรงนี้ ถ้าเรามาพูดกันเป็น ภาษา กฎหมายภาษาวิชาการก็คือตัดอำนาจตัดอำนาจสวนั่นแหละ ในการเลือกนายกนั่นแหละเป้าหมายใหญ่ที่สุด ของเราจริงๆเราก็ชู เรื่องของ ระบบเลือกตั้งอันนี้เราคิดว่า คงต้อง แก้ สองก็คือเรื่องของอำนาจสวก็ต้องแก้นะไอ้อำนาจสวที่มาเลือกนายกอย่างเงี้ยก็ต้องแก้แล้วเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน ไม่น้อยเลย ที่มันถูกลิดรอนไปตาม แบบนี้จะต้องมาสังคายนาใหม่แล้วก็ของเราจะมีพิเศษกว่าคนอื่นอีกก็คือแก้รัฐธรรมนูญหรือเขียนกฎหมายใหม่ที่ สกัดยับยั้งหรือป้องกันไม่ให้มีการยึดอำนาจนั่นก็หมายความว่าเราอาจจะเขียนถักทอไว้ห้ามนิรโทษกรรมทางการเมือง แล้วก็การ ยึดอำนาจรัฐประหารยังเป็น ข้อหาที่มันไม่หมดอายุแล้วก็เรื่องใหญ่จริงๆก็คือที่เราแก้นะแก้เพื่อให้ประชาชนมาเขียนกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่นี่นี่ใหญ่กว่าทุกเรื่องนะแก้เพื่อฉบับเก่าพอทีแล้วเอาประชาชนมาเขียนใหม่ซะนั่นก็คือตั้งสสร ระบบเลือกตั้งเนี่ย มันเป็นตัวได้เสียกันทางการเมืองใครจะได้ที่นั่งมากที่นั่งน้อยมันอยู่กับระบบเลือกตั้งด้วยเพราะฉะนั้นจึงไม่แตกต่างเออจึงไม่แปลกที่พรรคการเมืองจะเห็นต่างกัน พรรคเล็กพรรคใหญ่พรรคกลางจะมีผลต่างกันกับระบบเลือกตั้งเพราะนั้นเนี่ยจึงเห็นพรรคการเมืองบางพรรคหรือหลายพรรคอยากได้ระบบ ใบเดียว บางพรรคอยากได้สองใบ นี่ปฏิเสธไม่ได้ว่า มันคือความจะมีอยู่และมีไปของพรรคการเมือง ก็เป็นไปได้แต่ว่าก็เชื่อว่าไม่ถึงระดับที่จะต้องมีปัญหากันมากถามว่าความขัดแย้งกันเนี่ยก็มี ก็เป็นอาจจะเป็นเหตุให้ไปกระทบเรื่องอื่นบ้างประเด็นอื่นบ้างงอนกันบ้างต่อรองกันคุณต้อง ไม่เอาประเด็นนี้ฉันจะเอาประเด็นนั้นให้แลกเปลี่ยนกัน ก็เห็นสัญญาณว่าก็ก็จะทำงานยากขึ้น กว่าทุกกฎหมายก็เห็นสัญญาณว่า พรรคร่วมแม้รัฐบาลก็แล้วแต่นะพรรคร่วมรัฐบาลก็เหมือนกันนะพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เหมือนกันนะเห็นต่างกันทุกซีกอะหลากหลายกระจัดกระจายเพราะนั้นเนี่ย การที่จะ ทำงานหรือการที่จะโหวตก็ตามเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะ ทำให้มันเป็นเอกภาพเหมือนทุกกฎหมายทุกมติที่ผ่านมาไม่ง่ายซึ่งก็ไม่แปลกเพราะมันเป็นกฎหมายใหญ่มันเป็นเรื่องของกระทบผลประโยชน์ทั้งประชาชนทั้งตัวนักการเมืองที่จริงเราคิดไว้ก่อนอยู่แล้วถ้าทุกคนยอมรับยอมรับกติกาก็คือก็จะเอาความหลากหลายเอาความต้องการที่ของฝ่ายการเมืองเนี่ยมาเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย ยากหาความลงตัวหาความสมดุลหาฉันทานุมัตินี่ยากเพราะนั้นเราถึงบอกว่าให้ประชาชนมาเขียนดีที่สุดการนี้ให้นักการเมืองเขียนเองนี่นี่จะมีปัญหาใช่ไหมคุณอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่เยอะ ตั้งสสรเลยให้ประชาชนมาเขียนจบต้องให้คนกลางมาเขียน คนออกสเปคต้องไม่ใช่ผู้รับเหมา <laughs> ใช่ไหมถ้าผู้รับเหมามาเขียนสเปคนี่โอ้คุณจะเขียนตีกันตาย เพราะนั้นก็ให้ประชาชนหรือให้ เจ้าของ อำนาจเขามาเขียน เราถึงย้ำมาตลอดว่าต้องสองห้าหกต้องตั้งสสรบางฝ่ายก็กลัวและกลัวประชาธิปไตยถ้าประชาชนมาเขียนนี่มันจะเป็นประชาธิปไตยนะเพราะฉะนั้นคนที่มีเจตนา ไม่สุจริตหรือฉ้อฉลหรือคิดว่าตัวเองไม่ได้เดินบนเส้นทางประชาธิปไตยนี่ก็กลัวกลัวประชาชน นั่นนั่นนั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็ก็พอรับฟังได้เขาบอกว่ามันจะช้าถ้ามีสสรมันจะช้าก็โอเค แต่ช้าๆแล้วถ้ามันได้พลาเล่มงามเราก็ต้องรอเร็วๆด่วนๆแล้วมันได้ขวานบินแล้วก็มีปัญหากันไม่จบผมว่า ผมเอาช้าๆได้พลาเล่มงาม จริงๆแล้วก็ถ้ามองชั้นเดียวก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอยู่ แต่ถ้าประชาชนมองอีกสักชั้นสองชั้นว่าถ้าเขาแก้เลือกตั้งแบบนี้แล้วมันจะเกิดการเมืองแบบไหนประชาชนจะได้อะไรไหมทำให้การเมืองเข้มแข็งหรืออ่อนแอถ้าเข้มแข็งแล้วประชาชนจะได้อะไรถ้าอ่อนแอแล้วประชาชนได้อะไรถ้ามองหลายๆชั้นนี่จะเห็นว่าประโยชน์มันถึงประชาชนนั่นแหละ แต่ถ้ามองเฉพาะหน้ามันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องของ สนองนักการเมืองจริงๆไม่ใช่สนองนักการเมืองก็นักการเมืองก็คงอยากได้อำนาจก็เอาอำนาจนั้นมาทำประโยชน์ให้ประชาชนนั่นแหละเช่น บัตรใบเดียว อย่างที่ผ่านมาเนี่ยกว่าจะประกาศผลเลือกตั้งได้ทีสองเดือนสองเดือนนี่เกิดอะไรขึ้น สองเดือนนี้ไม่รู้จะทุจริตหรือจะโกงคะแนน แล้วกว่าจะ จบสุญญากาศทางการเมืองตอนนั้นอะ ประชาชนเสียโอกาสไหม แล้วความเชื่อมั่นจากต่างประเทศอีก เลือกตั้งแบบนี้โห ต่างประเทศก็หัวเราะเลยทำได้ไงอะเหล่านี้นี่ถ้ามันเขาไม่เชื่อมั่นตอนเราเกิดสุญญากาศหรือพวกเราก็ไม่เชื่อมั่นกันเองว่ายาวอย่างนี้นานอย่างนี้เนี่ย มันจะทะเลาะกัน มันไม่มันหวาดระแวงกันแล้วสุดก็ทำให้การเมืองอ่อนแออ่อนแอทั้งในเราเองสายตาทางชาติเอง การเมืองอ่อนแอมันก็ไม่สามารถจัดการปัญหาชาวบ้านได้อันนี้ถ้ามองดีๆมันก็ไปถึงชาวบ้าน มองอย่างนี้ผมว่าก็ไม่ถูกซะทีเดียวหรอก พรรคใหญ่ไม่ใช่ว่ามันจะเขาจะ สมานฉันท์หรือจะ เห็นตรงกันคุณใหญ่ฉันใหญ่คุณกับฉันก็มาแข่งกันเองแหละเกิดคุณใหญ่กว่าฉันไปห้าคะแนนคุณก็ได้จัดตั้งฉันใหญ่กว่าคุณสิบคะแนนฉันก็ได้จัดตั้ง เพราะนั้นเนี่ยแม้แต่พรรคใหญ่เขาก็ระแวงกันอยู่ดีแหละเขาก็ไม่คงไม่คิดอยากให้ใครใหญ่ถ้าเป็นไปได้ทุกคนมันอยากใหญ่คนเดียวเพราะนั้นการจะไปหัวกันเนี่ยผมว่าคงไม่หรอก ง่ายที่สุดคือ ชอบคนกาคนชอบพรรคกาพรรค คือบัตรสองใบนี่ ชาวบ้านเขามีทางเลือกเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบเพราะฉะนั้นอันนั้นชาวบ้านเข้าใจแล้วง่ายดีแล้วก็สื่อตามความต้องการของประชาชน แล้วก็ เออมันก็รวดเร็ว รู้ผลทันที เลือกจบห้าโมงเย็นก็สองทุ่มก็รู้รู้ผล แล้วก็รู้ได้ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยที่ผมสัมผัสมานะชาวบ้านชอบและง่ายที่สุดก็คือเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบคือต้องมีสองใบ มันก็มีโอกาสทั้งสองแบบนั่นแหละผมดูวันนี้นะแต่สุดท้ายแล้วผมยังดูว่าสวจะเอายังไงซึ่งดูยากอยู่ที่สวซึ่งสวก็อยู่กับรัฐบาลนะสุดท้ายก็คือ รัฐบาลจะเอาอะไรก็ได้ตรงนั้นนะถามว่ารัฐบาลเขาจะเอาไง รัฐบาลก็คือพรรคแกนนำวันนี้ผมคิดอย่างนั้นนะ แล้วสวก็คือรัฐบาลเพราะฉะนั้น รัฐบาลนั่นแหละไม่ใช่สวหรอกรัฐบาลนั่นแหละจะเอาอะไรก็ก็ได้เพราะสวก็อยู่ภายใต้รัฐบาล ผมถึงว่าไอ้เขายื่นยื่นไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาพลังรัฐยื่นเข้ามาเนี่ยไม่เอาจริง โดยเฉพาะเรื่องระบบเลือกตั้งยื่นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดปัญหาให้คุณอ่อนแอ ให้คู่ต่อสู้ทะเลาะกันแต่ความสามัคคีกันให้อ่อนแอ นั่นอันที่หนึ่ง อันที่สองนี่ยื่นมาเรื่องระบบเลือกตั้งเขายื่นมาเพื่อที่จะถ้าบอกแก้สองใบใช่ไหมก็คือปรามพรรคร่วมปรามพรรคเล็กให้พรรคเล็กงอพรรคเล็กเยอะขอ เอาอ่าเดี๋ยวจัดการให้ชั้นกรรมาธิการได้แต่พวกคุณต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นพรรคร่วมก็งอพรรคเล็กต่างๆที่ ก็ สยบ นี่เหตุผลที่สองที่เขายื่นนี้มาเหตุผลที่สามก็คือทำให้ดูดีหน่อยยื่นอะไรที่มันสอดคล้องกับฝ่ายประชาธิปไตยหน่อยเพราะไทยบาปหน่อยคราวก่อนเขาก็ล้มมาแล้วการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้เนี่ยมันก็มีเหตุผลด้วยเหมือนกันว่าทำให้ ซีกฝั่งฝ่ายค้านพรรคประชาชนที่แต่อ่อนแอเพื่อเขาจะได้ อยู่ต่อได้ผมว่าก็มองได้มองได้เพราะดูมัน ยื่นพบว่าเข้ามาเลยไพบูลย์กับความคิดแบบโดยด่วนมันต้องมีอะไรสักอย่างผมไม่เชื่อว่ามันเกิดจากมโนธรรมมันต้องเกิดจากมโนอธรรม <laughs>